สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Novaling RO อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ ตัว Instant Dungeon นะครับ รวมไปถึงพวก Daily Quest แล้วก็ Instant ที่มันเป็น Weekly ด้วยนะครับ โอเค เรามาแบ่งอย่างนี้ก่อน Instant เนี่ยคือเป็นระบบใหม่ที่ทางทีมทาง Renewal ทำมานะครับ ก็เหมือนกับว่ามันจะเหมือนเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ มากขึ้นนะ คือมีการทำ Quest รายวัน Quest รายสัปดาห์อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของตัวที่มันเป็นรายชั่วโมงเนี่ยก็จะมี cooldown ในการลงนะครับถ้าเกิดเราสร้าง dungeon แล้วแล้วไม่ไปลงเนี่ย เหมือนอย่างไอตัว Hazy Forest ถ้าเราไม่ลงภายใน ห้า นาทีเนี่ย dungeon มันก็จะหายแล้วก็ต้องรอ cooldown จนกว่าจะเข้าไปใหม่นะครับ อ่ะ ผมแนะนำทีละอันเลยแล้วกัน ก็คือในส่วนของรายชั่วโมงเนี่ยก็จะมีอันที่บอกไปแล้วคือ Hazy Forest นะครับ มี cooldown อยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ในเว็บมันบอกว่า ชั่วโมงครึ่งก็จริงนะ แต่ว่าตอนนั้นผมเคย เข้าไม่ทันครับพอดีตาย มัน cooldown สามชั่วโมงเลย กว่าจะได้ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัว Hazy Forest เนี่ยก็คือได้ชัวร์เลยหนึ่งอันคือ โอ ซี เอ นะครับ มัน drop แน่ๆ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ควรจะเก็บไว้สำหรับแผนอนาคตนะครับ แล้วก็คือในส่วนของตัว Cold Metal Sword นะครับ อันนี้ใช้ในอนาคตนะ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ drop จากตัวในนั้นเลยครับ มัน drop เป็นดาบ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกรู้สึกว่าจะ drop จากแมงมุมนะ โอเค อันนั้นคือเก็บไว้ใช้ในอนาคตนะครับ อีกอย่าง ในนั้นรู้สึกจะ drop ตัว Fruit Basket นะครับ ที่ทำ drop ไปตัว Mora Mandarin Fruit อะไรสักอย่างอ่ะ อันนั้นก็ รู้สึกเหมือนเอาไว้ทำ quest อะไรสักอย่างครับ อันนั้นก็เก็บไว้ได้นะ อ่ะ อีกด้านนึงก็คือ Malangdo Cavern นะครับ Malangdo Cavern เนี่ยก็คือ เป็น Instance ไว้สำหรับเก็บในส่วนของตัว Sea God Anchor นะครับ Sea God Anchor เนี่ยไว้ทำอะไร โอเค เดี๋ยวผมพา ไปดูที่ Malangdo ก่อนละกัน มาลังโด มาลังโดไปได้สองทางนะครับ ก็คืออันนี้ คุยกับแมวที่นอนอยู่นะครับจำได้ว่าที่เซิร์ฟไทยมีเหมือนกันนะ ก็คือกดคุยกับมัน ไถตั้งไป อันนี้ก็จะ warp มาที่มาลังโดนะครับ หรือว่าถ้าใครซื้อตัวซิมเบอร์ไวเนี่ย มันก็จะมีนี่ ไอ้มาลัง เอส พี แค เนี่ยปลากระป๋องเนี่ย เกาะแมวสูบชีวิตเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> เกาะนี้มันกินตังค์มาก ครับผม มันก็จะมาที่เกาะมาลังโดใช่ไหมพอมาที่เกาะมาลังโดแล้วเนี่ย ไอตัวที่ใช้ Sea God Anchor ก็คืออีแมวเฮียนี่ครับ ไอแมวขาวเนี่ย มันก็คือวิธีการ enchant enchant ที่มันเป็นอาวุธเลเวลสามเลเวลสี่อ่ะ มันใช้ Sea God Anchor นะครับ ที่นี่ อืม พอดีผมไม่ได้มีติดตัวมานะ แต่มันอยู่ในคาฟ้าที่หยิบแล้ว โอเค เราค่อยมาแนะนำมาหลังกันนะครับ Sea God Anchor เนี่ย เอ่อ มัน มันจะ drop จากในดันของตัว Malangdo Instance นะครับ ก็ จำได้ว่า drop ไม่ค่อยเยอะด้วย <laughs> แล้วก็จะมีกล่อง High Weapon Rank มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราจะแนะนำในวันนี้เลยนะครับ ก็คือตัว Octopus Cave ไอ้ดันปลาหมึกนั่นแหละ ไอ้ดันปลาหมึกเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยก็คือ คุณจะต้องมีไม้ไดหมึกนะ ไม้ไดหมึก ไม้ไดหมึก นี่ Octopus Hunt Stick เหรอครับ มันจะมีแบบ ยี่สิบสาม ชั่วโมง สาม วัน แล้วก็ เจ็ด วันนะครับ อ่ะ ใช้แบบ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ก็จะใช้ สอง Silver Wine Fruit นะครับ Silver Wine Fruit เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเติมเงินอยู่แล้ว แล้วคิดไม่ออกว่าจะเอา cash ไปทำอะไร ก็เอามาแลกเป็น Silver Wine Fruit ไว้ลงดันปลาหมึกก็ได้ครับ ในส่วนของตัวดันปลาหมึกเนี่ย monster มันจะอยู่ range ประมาณสัก เก้าสิบ บวก ก็คือเหมือนกับว่าช่วง เก้าสิบ เนี่ย ถ้าคิดไม่ออกว่าจะไปเก็บไหน ก็มาลงดันปลาหมึกได้ครับ เพราะว่า อี เอส พี ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลงให้ดูนะครับ ในส่วนของดันปลาหมึก แต่เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหลังสุดเลยนะ แล้วก็อ่ะในส่วนของ Daily Quest นะครับ Daily Quest ก็อย่างที่เคยบอกไปตอนที่แล้วนะ มีอยู่อยู่ประมาณ สี่ที่ที่ผมคิดว่าควรจะทำนะครับ นั่นคือในส่วนของ Face Worm Nest ครับ Face Worm Nest เนี่ยก็คือหามับหนอน มับหนอนนี่ดี ดีมาก ไว้ใช้กับรองเท้าเทมได้ด้วยบวก Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิด อีกที่หนึ่งที่ทำเท้าเทมแน่นอนครับ โอกัสเทม อันนี้ต้องลงอยู่แล้ว การบอสข้างในนั้นก็แพงนะครับ ส่วนอ่ะมันจะมีอีกที่หนึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้ามา New World เนี่ย มันจะมีในส่วนของตัว Sara Memory Sara Memory เนี่ย คุณก็จะได้ในส่วนของ อี พี ที่ค่อนข้างเยอะ เอา มัน มันก็ไม่เชิงว่าเยอะอะ แต่คือก็ดีกว่าปล่อยไว้เปล่าๆ ไม่ได้ทำอะไรครับ ตัวดัน Sara Memory เนี่ย ก็ไม่ได้ยาก ข้างในก็จะ drop พวกอาหารครับ แต่ผมไม่ได้ค่อยแนะนำให้เก็บนะ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เก็บไปสักพักก็ ก็ต้องทิ้งแล้วครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่คิดว่าเพื่อนๆน่า น่าจะต้องทำเลยนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว Port Malaya Daily Quest นะครับ ตัว Port Malaya เนี่ยทำทุก quest เนี่ย อี เอฟ พี ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบเกือบล้าน สองล้านได้ครับ ถ้ากด กดคูณด้วยนะ แล้วก็ quest มันก็ไม่ได้ยากครับ ตีพวกเจเจลิงอะไรเงี้ย คือแบบกระจอกกระจอก คือพอเปลี่ยนคลาสสามได้เนี่ย ก็คือไปทำได้เลย อะไรประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของ weekly นะครับ weekly นี่ก็คือเหมือน อาร์ โอ เอ็ม เลย ก็คือมีในส่วนของร้อยชั้นนะครับ Endless Tower Endless Tower อืม จริงๆ ชั้นตอนแรกๆครับ เราก็พอน่าจะไหวถึงประมาณสัก กี่ชั้นเดียว <laughs> Endless Tower นี่จำได้ว่าปกติผมไปตายกันประมาณชั้นหกสิบนะ เพราะว่าสู้ไม่ไหว แต่ว่าแรกๆเนี่ยผมว่าเพื่อนๆก็เข้าไปเก็บได้นะครับ คือก็อย่างน้อยก็เป็นรุ่นการบอสนะนะ แมงทองอะไรเงี้ย ชั้นแรกๆอะมิดเทดก็ยังพอไหวอยู่ อ่ะ โอเค พลามพอแล้ว ในส่วนของ High Weapon Box ที่เราได้จากดันปลาหมึกที่เราจะกำลังจะพาไปลงเนี่ยนะ มันก็มีอาวุธที่น่าสนใจอยู่ประมาณสองชิ้นมั้งครับ ที่ผมเห็นเขาใช้กันก็คือในส่วนของ Falcon Beast ไอ้ธนูที่ทำให้ใช้โฟกัสแรงขึ้นครับ แล้วก็อีกอันนึงคือหอกเบียแน็กเบียแน็กเป็นหอกสองมือนะท่าศักดิ์สิทธิ์ นั่นแหละครับ ทั้งกล่องมีแค่สองอย่างที่คิดว่าน่ามีราคานอกนั้นก็ ใครใช้ก็ใช้ครับผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนกัน เอาเป็นว่าสองไออาวุธสองอันนี้พอค่อนข้างมีราคานิดนึง โอเค เดี๋ยวผมพาไปในส่วนของตัว Octopus Cave ก่อน ขั้นแรกนะครับ เราต้องไป Eden ก่อนนะครับ เนื่องจากไม่มี Silver Wire Silver Wire ผมอยู่ใน คลัง <laughs> ครูนะครับ ดันปลาหมึกเนี่ยช่วงแรกๆผมแนะนำให้ลงเป็นตี้นะครับ เพราะว่า หมึกค่อนข้างโหดนะครับสำหรับช่วงแรกๆ เพราะว่ามันเลือดเยอะนะ เลือดโอ้โห ห้าแสนหกแสนมั้งผมจำไม่ผิดอ่ะ คือชุดเดียวไม่ตายครับ อ่ะนี่ไง Silver Wire เอาสองอันมา อ่ะนี่ไงมีซีคอนแองเกอร์ด้วย โอเค อ่าเดี๋ยวผมพาไปแลกไม้ไดหมึกก่อน อย่างที่บอกนะครับว่ามี cooldown ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อนๆก็คนไหนที่มันเบื่อๆในการเก็บเลเวลนะ ก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เงินครับ ใช้เงินครับ สนุกการใช้เงิน กดที่ตู้นี้นะครับ Special Vending Machine เลือกที่ Octopus Hunt Stick นะครับ ผมไม่รู้ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรนะ น่าแปลว่าไม้ไดหมึกอะ ใช้ Silver Wire สองอัน โอเค ขอบคุณครับ ได้ไม้ไดหมึกมาแล้วใช่ไหมครับ กดเปิดเลยครับ เราก็จะได้ไม้ไดหมึกมา หลังจากที่ได้ไม้ไดหมึกมาแล้ว เราก็จะไปที่ทางซ้ายบนนะครับ ขอกดวินวอล์กก่อน เดินช้าเหลือเกิน ทางซ้ายบนนะครับ บนเกาะนี้มันมี quest ด้วยนะ ผมเคยมาเล่นอยู่ เป็น quest แบบ บวกเลขอะไรสักอย่างอ่ะ อ่ะ อันนี้ที่ทุกคนรู้ดีนะครับ สุ่ม op สุ่ม costume มาที่ซ้ายบนนะครับ instance มันจะอยู่ใน dungeon dungeon นี้เนี่ยก็มีมอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้มาเก็บนะ อี เอ็กซ์ พี มันน้อยมากเลย แล้วก็มอนส่วนใหญ่เป็นธาตุน้ำนะ ใครมาชิวๆก็ได้นะ ผมว่าไม่ค่อยมีคนหรอก เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี มันน้อยครับ พาให้ดูสักตัว ที่มีแบบประดงประดาวอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ เนี่ยครับ ไม่ค่อยตีก่อนด้วย เยอะ <laughs> เดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆ เลาะมา อ่ะ เห็นไอ้ปลาดาวนี้ไหมครับ ปลาดาวนี่คือตัวพาเราเข้าดันหมึกนะครับ Let me in โอเคครับ เราก็รอสร้าง instance นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องลงก่อนเวลา อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มใช่ไหม ก็ลง มีเวลาห้านาทีในการเตรียมตัวนะครับ เสร็จแล้วคุยอีกรอบหนึ่ง Let me in ตายแล้ว เอาทำไมอ๋อไปคุยปลาดาว โกอินครับ ไปแล้ว ดันปลาหมึกเนี่ย จุดมุ่งหมายมันเลยก็คือการเคลียร์หนวดปลาหมึกนะครับ ไม่มีอะไรมาก เคลียร์หนวดปลาหมึกแล้วก็ มอนทั้งดันเนี่ย ฆ่าได้หมดเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็น วาร์ปหลายๆทาง ผมจำไม่ได้ว่าไหนประตูกลับอ่ะ น่าอันนี้น่าจะอันนี้นะประตูกลับ อ่ะ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาลงครับเซิร์ฟนี้มันเนี่ยครับปลาหมึกน่ารัก เห็นไหมเลือดไม่ค่อยเยอะครับ ประมาณหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆ ไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหมีสตาร์โปด้วยวะ เพื่อนๆใครมาเก็บสตาร์โปก็ได้นะครับ ทุยล้อเล่น อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ทำไมไม่เจอหนวดหมึกเลยวะ เนี่ยครับมอนมันก็ไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็ ถือว่าเป็นดันส่วนตัวก็ได้นะครับ จะใครจะมาลงคนเดียวได้แบบผมตอนนี้ มันก็มาลงคนเดียวเหมือนกัน หมึกบานวะ โอ้โหเห็นแล้วอยากกินไข่ปลาหมึกแมคโครเลย โอ้โหเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะน่าจะต้องเจอหนวดปลาหมึกแถวๆนี้แล้วครับ มันบังคับให้เราเคลียร์นะ หลายๆทาง ทำไมสตาร์โปมอยู่อย่างนี้ได้วะเนี่ยมันดูไม่เข้ากันเลยนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ไปถึงจนถึงข้างบนก่อนนะ ไหนว่าหนวดปลาหมึก โอ้ผมไม่ได้เล่นด่านนี้มานานมากแล้วครับ นี่ครับหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกก็จะเลือดเยอะหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเราเคลียร์แป๊บเดียวแล้วไม่เป็นไรหรอก น่าประมาณสามแสนได้นะครับ กะจากปริมาณ arrow เมื่อกี้นะ ไหนขอลองฟาวโอ้ห้าหมื่น มันไม่คลิกนะสิ โอเคครับ เราเดินเข้าไป อ่ะ กลับมาที่เดิมแล้ว เมื่อกี้เราเคลียร์หน่อยนะ เคลียร์ซ้ายใช่ไหม ต่อไปทางขวาครับ ทางขวาแล้วก็เคลียร์เหมือนเดิมเลย เดินเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ เพราะว่ามอนก็ไม่ได้เยอะ มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี ครับ ข้างในนี้ถ้าผมจะไม่ผิดตอนเลเวลเก้าสิบจนถึงเก้าสิบเก้าเนี่ย ก็ตัวประมาณ อันนี้เซิร์ฟนอกนะ ผมได้ตัวประมาณหมื่นกว่า ไม่รู้เพราะมันอยู่ในช่วง อี เอ็กซ์ พี คูณด้วยหรือเปล่านะครับ ตอนนั้น อ่ะ ตีไปสัก เก้าพันถึงหมื่นแล้วกันครับ ประมาณนั้น ดันส่วนตัวด้วยนะ เรื่องของเรื่องคือไม่มีใครมาขวาง ไม่มีใครมาเตรียมแน่นอน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงต้นเนี่ย ทำเสื้อน้ำมาก็ดีนะครับ หรือว่าใช้ scroll น้ำก็ได้เนี่ย เราซื้อซิมเมอร์ไวแล้วมันน่าจะเหลือตังค์อยู่ ซื้อ scroll เสื้อน้ำมา เพราะว่าตัวบอสเนี่ย skill ที่ไร้สุดก็คือ Water Ball นะครับ Water Ball นี่ปิวง่ายๆครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมเคลียร์จนถึงตรงนู้นก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงความรวยไม่มีครับดันนี้จนอย่างเดียวครับ มันอยู่ในเกาะแมวไถตังก็จนอย่างเดียวครับ แจกยาเล่นดีกว่า เออ โอเค เคลียร์แล้วครับ สองทาง ชื่อ จำไม่ได้ว่าว่ารูไหนนี่ออกวะเนี่ย ไม่น่าใช่นะ นี่รูเล็ก ไม่น่าออก อ๋อ นี่ไง exit ไม่ครับ โห ดีนะมันมีเตือน ผมจำไม่ได้ว่ารูไหนมันออก <laughs> ไม่งั้นออกไปนี่เซ็งเลยนะ ต้องกลับมาเคลียร์ใหม่ นี่ครับ บอลก็ไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยชุม แต่ดีอย่างเดียวก็คือ มันเป็นดันส่วนตัวแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ของนี่ก็พอได้นะ ไอตัว Falcon Beast นี่ก็รู้สึกจะเป็นอาวุธเลเวลสาม ทำให้ใช้โฟกัสได้นะครับ ก็คือไปใช้ตอน high class ได้ ลงฟาร์มเป็น hunter ก็ได้นะ เอาจริงมอนไม่ได้โหดมาก เฮ้ย ตีไม่ได้วะ ตีทุกตัวครับ ช่วยลดโลกร้อน แปะ โอ้โห เยอะเหลือเกิน โอ้โห มีกับดักด้วย ระวังนะครับ ระวัง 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 ดันหมึกก็ง่ายๆประมาณนี้แล้วครับ ไม่ยากหรอก ถ้าใครอยากลงดันยากๆเดี๋ยวพาไปดันหนอนเลยครับ โหดจริง ไม่มีของนี่ ยากจริง <laughs> ตีก็แรง ฮิวก็แรงอย่างเงี้ยฮะ เรื่องเรื่องมันฮิวแรงนี่แหละครับ ตายแล้วอีกที่หนึ่ง I need another strategy อ่ะ รูสุดท้ายแล้วครับ เราก็ใกล้จะเจอกับพ่อปลาหมึกแล้วนะครับ ก็เป็นระบบที่ดีนะครับสำหรับ ในแพทยุคใหม่ๆนะ คือเมื่อก่อนเราก็คือ guiding ในส่วนของตัว monster guiding ยาวๆเลยอยู่หน้าเดิมๆตั้งแต่ หกสิบ ยัน เก้าสิบเก้า ก็มี ก็เบื่อๆครับ มันก็ทำระบบใหม่ๆมาก็ดีเหมือนกันนะครับ ก่อนผมอยู่ในแม็กนาอยู่จนเบื่อเลย <laughs> ตอนนี้มันก็ทำดีขึ้นแล้วล่ะ ก็มีอะไรทำเยอะขึ้นครับ นี่หมึกก็หลายตัวอยู่ จะคิด อี เอ็กซ์ พี ก็ น่า โห น่าจะ ห้าสิบหกสิบ ตัว ตีไปเกือบล้านแล้วกัน ตีแบบหยาบๆเลย ไม่รวม อี เอ็กซ์ พี จากบอสอีกนะครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ ผม เลเวลมันห่างเกินไง แม่งก็โดน penalty ไม่รู้ว่าจริงๆมันได้เท่าไหร่ อ่ะ มี Star Pro ด้วย บอกไปแล้วนี่หว่า ไม่รู้ว่าการ์ดหมึกแพงหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่แพง ชื่อ อ่ะ อันสุดท้ายละ หนวดปลาหมึก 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 เฮ้ย อ๋อวาร์ปแล้ว โอเค ดันเปิดแล้วครับ เราก็จะเจอกับพ่อปลาหมึกนะครับ ขอเปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง พ่อปลาหมึกอยู่ที่ใด อยู่นู่นนะครับ พ่อปลาหมึก พ่อปลาหมึกจะใช้ water ball นะครับ อันนี้พอเราไม่ได้ใส่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปในวาร์ปนะครับ มันไม่ให้ของอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ จะเป็นเพราะว่าผมเลเวลเกินแล้วก็ได้มั้ง ไม่ drop ของซะงั้น <laughs> อดให้ดูเลย คือในของเนี่ยมันจะเป็น High Weapon Box ครับ ก็คืออย่างที่บอกมันสุ่มได้ตัว Falcon Bit หรือว่าไอหอกเบียวแน็ก สองอย่างนี้ เออ ไม่ได้ของวะ แง่จัง <laughs> จริงๆเนี่ยมันจะ drop กล่อง High Weapon Box นะครับ แล้วก็ มันจะมีไว้ด้วยมั้งถ้าผมจะไม่ผิด แล้วก็มีตัวในส่วนของมาลังโดคอย แต่ต้องสงสัยผมจะเลือกเยอะไปนะ มันเลยไม่ drop ของกันละ หรือที่มันสุ่ม drop วะ แต่ไม่น่าใช่นะ เพราะ <laughs> ผมเคยมาลง มันก็ drop ทุกครั้งนะครับ ลงอยู่ชั่วโมงหนึ่งอะ ลงอยู่แป๊บหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Octopus Cave Octopus Cave เนี่ยก็คือเก็บได้ตั้งแต่เลเวลเอาแบบสบายๆนะ ก็ เก้าสิบ ดีกว่าครับ มาลงกับเพื่อนก็จะดีเหมือนกันนะ ว่าตัวไอ้บอสเมื่อกี้ เลือดมันประมาณ ห้าแสน ครับ แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมฆ่าไวไง มันเลยไม่ได้เรียกลูกน้องมา จริงๆถ้าฆ่าช้าเนี่ยมันจะเรียกตัวลูกน้องออกมานะครับ พอเรียกลูกน้องมาเนี่ย ก็หาคนเคลียร์ครับ ลูกน้องก็คือไอ้ปลาหมึกในด่านนั่นแหละ เลือดมันก็ไม่ค่อยเยอะหรอก มันจะมีแบบหนวดอะไรอย่างงี้มันก็เฉยๆนะ เอาเป็นว่า มาได้ตอนเลเวลเก้าสิบ ช่วงไม่มีอะไรทำ หรือว่าอยากหลีกหนีคนอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาที่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็ได้ อี พี ค่อนข้างดีเหมือนกัน โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Octopus Cave นะครับ โอเค สำหรับคลิปหน้านั้น เดี๋ยวผมจะพาไปลง ในส่วนของตัว โอกัสเทมแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนน่าจะต้องลงนะ ทำในส่วนของตัวรองเท้าเทมนะครับ เท้าเทมเนี่ย ก็แพงนะ อืม จริงๆทุกคนน่าต้องใส่เท้าเทมแล้วครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกว่าแพงดีกว่า น่าเป็นของจะเป็นแพทหน้าเลย คือเท้าเทมนั่นเอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆ ช่วยกันดูด้วยนะครับ เผื่อ จะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ลดคนกระจายจำนวนคนไปที่อื่นไปบ้างนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ